สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะก็เปิดกล้องเนาะสำหรับ Spying นะคะ เรื่องนี้ก็มีคุณเสี่ยวจ้านของพวกเราก็แสดงเป็นพระเอกนะคะ ไม่มีบทอื่นแล้ว มีแต่บทพระเอกให้เสี่ยวจ้านค่ะ <laughs> สำหรับชื่อของพระเอกนั้นก็คือตั้งต้นโปรเจกต์ก็เป็นชื่อเสี่ยวจ้านมากันเลยนะคะ แต่ว่านางเอกนั้นเนี่ยก็มีข่าวลือมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ประมาณ สาม คนด้วยกันจนกระทั่งมาเคาะในช่วงของวันที่ใกล้เปิดกล้องมากๆแล้วนะคะ ว่าเป็นชื่อของคุณโจอี้ถงนั่นเองค่ะ จริงๆคุณโจอี้ถงเธอก็อยู่ในวงการมานานแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่าเธอนั้นไม่มีผลงานที่เป็น masterpiece ไง มันก็เลยไม่มีเรื่องไหนที่ปังปุริเย่ แต่ถ้าถามว่าทักษะการแสดงของเธอนั้นดีไหมก็ต้องบอกว่าดีนะเพื่อนๆ ในปีนี้เธออายุประมาณ สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็คุณเสี่ยวจ้านของพวกเราอายุ สามสิบสาม ปี ก็ถือได้ว่าเป็นคู่พระเอกนางเอกที่แบบในเรื่องของอายุก็ก็โอเค ก็สมดุลกันนะคะ เป็นพระเอกนางเอกก็ดูดี แต่ทีนี้ด้วยความที่คุณโจอี้ถงเนี่ย เธอเคยมีกรณีที่เหมือนกับนิสัยส่วนตัวของเธอเนี่ยถูกพูดถึงเยอะนะ บนโลกของโซเชียลมีเดียของจีนนะคะ เนื่องจากว่าเธอไปเอ่อออกรายการวาไรตี้รายการหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ทำให้เหมือนกับคือยังไงดี คนที่ไปอยู่ในรายการวาไรตี้หรือว่าเรียลลิตี้ต่างๆที่โดนจัดขึ้น แล้วเกิดแบบมีอาการอะไรบางอย่างขึ้นมา อย่างเช่นคำว่าเหวี่ยง คำว่าวีน หรือว่าคำว่าแบบเออชอบแบบก่อเรื่องอะไรขึ้นมาเงี้ยนะคะ คือก่อให้เกิดการถกเถียงอะไรแบบเนี้ย คนก็จะเห็นกันทั่วประเทศไง เพราะฉะนั้นก็มีเนาะ มีเรื่องราวของคุณโจอี้ถงอ่ะเคยเป็นประเด็นขึ้นมา แล้วก็เลยทำให้มีชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็บางทีในข่าวก็จะบอกว่าเป็นแฟนของแฟนคลับของคุณเสี่ยวจ้านนี่แหละนะ กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่ชอบเลย นางเอกคนนี้เอาคนอื่นได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนทางด้านของเอ่อชาวเน็ตทั่วๆไปก็มีความรู้สึกว่าอยากให้เสี่ยวจ้านได้ได้นางเอกที่เรียกได้ว่านางเอกที่ที่ตรงใจคนดูมากกว่านี้ได้ไหม คำว่าตรงใจคนดูก็อย่างเช่นโอเค อาจจะเป็นดินลาบาเงี้ยก็เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันใช่ไหม แล้วก็อาจจะเป็นแบบยังไงดีก็คืออาจจะเป็นเอ่อเถียนซีเหวยอะไรแบบนี้คือแบบคือให้เป็นนางเอกแบบใหม่ๆที่แบบมีกระแสอยู่แบบดีๆอะไรเงี้ยก็อยากให้เสี่ยวจ้านมาคู่ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วจริงๆในในสายตาของฝ่ายผลิตเนี่ยคือแค่มีเสี่ยวจ้านคนเดียวก็เหมือนการันตีได้หลายๆอย่างแล้วนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่แล้วนางเอกก็เลยเพื่อนๆดูสิเขาก็จะเลือกประมาณนางเอกที่อยู่ในระดับปานกลางปานกลางมานะคะจริงๆแล้วใน final อ่ะ final ของการตัดสินใจเนี่ยเขาอาจจะถามเสี่ยวจ้านด้วยซ้ำไปว่าโอเคในเนี่ยระหว่าง สองสาม คนนี้นะเออเสี่ยวจ้านยูอยากจะเล่นกับใครอะไรเงี้ยนะคะอันนี้คือความคิดของแอดวานนะเพราะว่าดาราที่เขา มีเขาเรียกว่ามีศักยภาพในการที่สามารถจะเลือกได้ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีความประสงค์ว่าเขาจะต้องเป็นผู้เลือกแต่ว่าฝ่ายผลิตอย่างผู้กำกับหรือว่าโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยเขาอาจจะถามเนาะก็มีหลายๆคนในวงการบันเทิงจีนซึ่งเป็นดาราในระดับที่แบบเออเขาก็เอาพระเอกมาให้เลือกว่าเออจะเล่นกับใครดีหรือว่าเอานางเอกมาให้เลือกว่าจะเล่นกับใครดีก็มีเหมือนกันนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ในกรณีนี้เพราะว่าในสามคนน่ะคือหวานจำชื่อได้ว่ามีคุณโจอี้ถงใช่ไหมแล้วก็มีเอ่อมีน้องอะไรนะมีคุณเฉิงเสี่ยวอ่ะเพื่อนๆน้องเขาก็หน้าหน้าตาน่ารักดีนะคะก็ก็มีอีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็เป็นในระดับที่มีฐานของแฟนคลับพอๆกันคือปานกลางนั่นเองนะคะทีนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าคุณเสี่ยวจ้านเนี่ยถ้าเทียบกันระหว่างสามคนนี้คุณเสี่ยวจ้านน่ะเคยแบบมีผลงานกับคุณโจอี้ถงแบบร่วมงานกันมาคือเป็นเพื่อนกันมาเก่าก่อนแล้วเพื่อนๆแล้วคุณเสี่ยวจ้านน่ะมักจะเลือกมักจะเลือกแบบคนที่เขารู้จักมาแสดงด้วยนะคะเหมือนกับที่มักจะเลือกคุณหลี่ซินน่ะมาแสดงด้วยเพื่อนๆจะแบบคือใช้หลักเกณฑ์เดียวกันในการคิดได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าโจอี้ถงนี้จะเป็นการตัดสินใจใน final ของคุณแบบของคุณเสี่ยวจ้านด้วยนะคะแต่ทีนี้ชาวเน็ตก็ยังคงคว่ำบาตรอยู่ดีนะแต่จริงๆแล้วฝ่ายผลิตเขาบอกว่าเขามีความคาดหวังอยู่ในระดับสูงสุดเลยนะที่ได้แบบทั้งคู่นี้มาร่วมงานกันนะคะอ่ะก็เอาเป็นว่าสรุปว่าตอนนี้ประกาศตัวนางเอกอย่างเป็นทางการแล้วนะคะฟิตตรง fitting เปิดกงเปิดกล้องกันมีรูปโจอี้ถงเรียบร้อยเข้าร่วมการแสดงนะคะก็จุดธูปยาวๆนะคะ <laughs> จุดธูปยาวๆนะคะเปิดกล้องกันเรียบร้อยค่ะทีนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะที่เขาก็ตื่นเต้นทุกๆผลงานที่มีเสี่ยวจ้านร่วมแสดงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องราวของใครจะมาแสดงกับเสี่ยวจ้านอะไรเงี้ยก็แบบเออก็ใช้คำว่าอะไรดีก็คือ ดีใจแล้วก็อวยกันใหญ่เลยนะคะก็แอดวานก็อวยด้วยเช่นเดียวกัน <laughs> ก็คือเรื่องนี้มันก็น่าสนใจเพื่อนๆแต่ทีนี้เนี่ยตอนจบนะคะเหมือนจะแบบคือแอดวานยังอ่านไม่ถึงบรรทัดสุดท้ายแต่ว่าอ่านถึงตอนช่วง peak สำคัญเนี่ยคือนางเอกอ่ะน่าจะไม่รอดนะคะเออส่วนพระเอกนั้นยังไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่าเนาะอืมเดี๋ยวแอดวานจะไปอ่านให้จบแล้วกันแต่ว่านางเอกนะคะคือตัวของนางเอกเนี่ยเดี๋ยวในตอนเริ่มต้นเหมือนเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเพราะว่าเสี่ยวจ้านนั้นถูกบทของเสี่ยวจ้านเนี่ยถูกใส่ให้ไปอยู่กับฝั่งตรงข้ามตั้งแต่เริ่มต้นแต่จริงๆแล้วเสี่ยวจ้านเป็นคนของพรรคคอมมิวนิสต์แต่ว่าต้องไปแบบเป็นใช้คำว่าไส้ศึกคือต้องต้องไปอยู่ทางด้านก๊กมินตั๋งนั่นเองนะคะแล้วมันก็มีเรื่องราวคดีที่มันบั่นทอนความมั่นคงของชาติอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้ตัวของนางเอกของพวกเรานะคะก็คือจะเป็นรหัสหนึ่ง สองศูนย์เจ็ด เป็นไป replace เสี่ยวจ้านอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเพื่อไปปกป้องนะคะ มีหน้าที่เพื่อปกป้องตัวสายลับคือปกป้องเสี่ยวจ้านอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือในนิยายต้นฉบับเหมือนนางเอกของเราจะตายนะคะ เพื่อปกป้องเสี่ยวจ้านนั่นเองปกป้องบทบทตัวละครของเสี่ยวจ้านนะคะ ก็เดี๋ยวยังไม่รู้นะ ยังอ่านไม่จบบทสุดท้าย เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่รู้ว่าพระเอกน่ะรอดหรือเปล่านะคะ แต่เพื่อนๆที่ได้ยินแล้วก็ไม่ต้องเสียกำลังใจอะไรนะคะ ยังไม่ชินอีกหรอ แนวสายลับแนวสาธารณรัฐเนี่ยมันต้องทำอะไรเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ดังนั้นมันต้องมีการเสียสละอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าใครจะยืนหนึ่ง ใครจะอยู่มีชีวิตรอด แต่เรื่องนี้แน่ๆนางเอกนะคะ ไปแน่ๆอ่ะชัวร์นะคะอ่ะทีนี้เรื่องนี้นะคะใครสร้างมันเป็นบริษัทของนุ่นซันชายนะคะ ก็มีความพิเศษนะ บริษัทนี้ก็สร้างโปรเจกต์ดีๆ แล้วก็เขามีชื่อเสียงมาจากเอ่ออะไรนะที่คุณหูเกอร์แสดงอ่ะเพื่อนๆ Nirvana in Fire นะคะ ก็คือยังอยู่ในในตำนานของซีรีส์จีนนั่นเองก็เป็นบริษัทนี้เป็นเจ้าภาพนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพสูงปี๊ดเลย แล้วก็มีแต่ผลงานชิ้นคลาสสิกนะคะ เก็บไว้ในคลังของเขาทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ Spying ก็น่าสนใจมากๆค่ะ โปรดักชันก็คงจะมีความประณีตบรรจงนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวซึ่งถูกสร้างสรรค์มาเพื่อเอาใจนะคะ ระบบนะคอมมิวนิสต์นั่นแหละ เอาใจท่านผู้นำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องแน่นอนลง ซี ซี ที วี แปด แน่ๆ เพื่อนๆค่ะไม่ต้องเดาให้ยุ่ง ให้ยุ่งยากให้ปวดใจเลยนะคะ เพราะว่าซีรีส์ของเสี่ยวจ้านทุกเรื่องมักจะได้ลงที่ ซี ซี ที วี แปด อยู่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นแนวแนวแบบเออสรรเสริญคอมมิวนิสต์อะไรเงี้ยก็ได้ลงแน่นอนนะคะเอาใจช่วยเนาะ เพราะว่าโจอี้ถงเนี่ย คือด้วยความที่มิตรภาพดีๆกับเสี่ยวจ้านเขาเป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เหมือนกลับมาแล้วดาราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ เพื่อนๆเขาก็แบบคุยกันปกติ แล้วก็มีการร่วมงานที่ดีต่อกัน แล้วก็ทักษะการแสดงของเธอดีนะ ถ้าพูดถึงทักษะการแสดงนะคะ ส่วนไอ้นิสัยส่วนตัวอะไรทั้งหลายที่เราเคยได้ข่าวมาเนาะ เราก็ต้อง คือเธอคงไม่ทำแบบนั้นในกองนี้เอาง่ายๆ เออ เอาง่ายๆ รับประกันได้เลย เธอไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นในกองถ่ายละครเรื่อง Spying เนี่ยหรอก ไม่ ไม่มีปัญหาหรอกเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น แต่นี้เอารู้ไว้ใช่ว่าแล้วกันนะคะ ว่ามันมีเรื่องราวข่าวว่าจะเธอนั้นจะโดนคว่ำบาตรด้วยอะไรด้วย เพราะว่าคนไม่ชอบไม่อยากให้เธอนั้นมาแสดงคู่กับเสี่ยวจ้าน เพราะกลัวว่าจะทำให้ละครเรื่องนี้อาจจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตก็ได้ คือเรื่องราวมันเกิดจากไอ้เรื่องอะไรนะ จากวาไรตี้นะคะ Diva Hit the Road ซีซั่นที่หกนั่นแหละค่ะก็นิสัยของเธอเนาะที่ปรากฏออกมาผ่านหน้าจอก็ทำให้ผู้ชมรู้สึกแบบ อืม เธอ เธอได้รับฉายาเลยนะ จากในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่มี ยี่สิบสาม ตอนน่ะ เธออยู่ ยี่สิบสาม ตอนนั่นแหละ ก็เป็นเหมือนกับคนก่อปัญหาสูงสุดในซีซั่นที่หกเลยนะคะ ซึ่งทำให้ผู้ชมหลายๆคนก็เกิดคำถามในใจแล้วทำให้ความนิยมนะคะของโจอี้ถงนั้นลดลงฮวบฮาบเลยในช่วงนั้นนะคะ ก็เอาเป็นว่า อืม ก็เอาเป็นว่าเธอก็ <laughs> เธอก็มีตำหนิมาเอาง่ายๆมีมีตำหนิเป็นดาราที่มีตำหนิในเรื่องของความคับข้องใจของเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่ได้ดูพฤติกรรมของเธอนะคะเมื่อตอนช่วงของไอ้ Hit the Road ซีซั่นที่หกนั่นเองค่ะแล้วก็ ก็คงเธอก็คงใช้โอกาสนี้ในการปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นแหละเพื่อนๆก็ต้องมั่นใจว่าเธอต้องสุดฝีมือของเธอเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรารอดูกันนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรก็ตอนนี้เขาเรียบร้อยแล้วอ่ะเพื่อนๆเขาเคาะแล้วเรียบร้อยเป็นคนคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ท่านใดที่รู้สึกไม่ชอบก็ต้องใช้คำว่าทำใจแล้วกันนะคะทำใจแล้วถ้ายังชอบเสี่ยวจ้านอยากจะสนับสนุนผลงานเขาก็ต้องดูไปนะเพื่อนๆส่วนท่านใดที่แบบไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะดูเรื่องไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเสี่ยวจ้านเล่นนะคะแล้วก็ไม่ชอบโจอี้ถงอะไรเงี้ยก็ผ่านไปก็ได้นะเออก็ผ่านไปก็ไม่ต้องรอดูเรื่องนี้อะไรก็ได้เนาะก็มันมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วเพื่อนๆค่ะเอาละค่ะเรามาดูเรื่องย่อกันดีกว่านะคะคือเรื่องราวเนี่ยมันจะมีคดีเกิดขึ้นนะคะก็คือมันเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะคะซึ่งคู่สามีภรรยาวัยกลางคนอะไรเงี้ยค่ะก็มีเสียชีวิตในเขตชานเมืองตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองฉงชิ่งแล้วก็นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสตรีจินหลิงหายตัวไปในวันก่อนสำเร็จการศึกษาแล้วก็มีกัปตันคณะกรรมการควบคุมการทหารก็แปลพักไปร่วมกองกำลังแนวหน้าค่ะเรื่องราวมันเกิดยิบยิบเลยนะคะเป็นคดีที่มันหายสาบสูญมันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเงียบหายไปเลยค่ะต่อมาเจ็ดปีหลังจากนั้นนะคะเหรินเป่าไปเหรินเฉาไปค่ะพระเอกของพวกเรานะคะเหรินเฉาไปก็เป็นสมาชิกใต้ดินของพรรคคอมมิวนิสต์จีนแต่ว่านะคะได้ถูกใช้เป็นหมากให้ไปอยู่ในกองทัพของฮัวเย่ซึ่งกองทัพนี้นะคะเป็นเป็นพรรคพวกของก๊กมินตั๋งนั่นเองนะคะแล้วก็เขานั้นก็เข้าไปเหมือนกับอันตรายแหละอาชีพเขา <laughs> คือเขาโดนเป็นหมากให้เข้าไปอยู่ในก๊กมินตั๋งแต่จริงๆแล้วเขาทำงานให้คอมมิวนิสต์ค่ะเขาก็ต้องเข้าไปสืบสวนคดียักยอกเงินนะคะที่เกิดขึ้นในหน่วยทหารข่าวกรองของกระทรวงกลาโหมเนี่ยแหละค่ะในขณะที่เขากำลังเริ่มต้นนะคะการไต่อันดับการสืบความลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดสูงสุดเนี่ยเขาก็พบว่าเพื่อนร่วมงานของเขานั้นนะคะมีทำไมตายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยว่าทำไมตายไปเรื่อยๆเลยนะคะเขาเองก็กลายเป็นเป้าหมายเช่นกันคือเขาเนี่ยก็กำลังจะถึงจุดที่จะต้องตายเช่นเดียวกันแต่แล้วนะคะก็มีนักล่านะคะนั่นก็คือนางเอกของพวกเราค่ะเหลียนโยอินนะคะปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่าตอนแรกจะไม่ถูกกับเขาเพราะว่าเหลียนโยอินทำงานให้คอมมิวนิสต์ไงส่วนทางด้านของตัวพระเอกนั้นนะคะใครๆก็รู้ว่าคือตามองค์กรลับแล้วคือเขาอยู่ก๊กมินตั๋งเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าจะเป็นศัตรูกันแต่จริงแล้วไม่ใช่เลยนะคะพล็อตมันก็จะแบบมีความหักมุมเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นก็ได้รับนะคะภารกิจมาให้มา ให้มาปกป้องพระเอกของพวกเรานั่นเองค่ะก็ทำให้พระเอกซึ่งตกมาเป็นเป้าหมายนะคะที่จะต้องโดนเก็บเนี่ยก็นั่นแหละก็ปลอดภัยมาเรื่อยๆจนกระทั่งกระทั่งตัวของนางเอกก็ไม่รอดนั่นแหละก็จากภารกิจเช่นเดียวกันก็คือการปกป้องพระเอกแล้วหลังจากนั้นนะคะมันก็จะเหมือนจะจบด้วยการที่เริ่มละเริ่มกองทัพไอ้ฮั่วเย่เนี่ยนะคะของก๊กมินตั๋งก็เริ่มจะคลี่คลายแบบว่าสลายตัวจากจีนแผ่นดินใหญ่เพราะว่าจะต้องไปอยู่ที่ไต้หวันอะไรประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวจะไปอ่านให้จบแล้วกันนะคะเดี๋ยวก็รู้ว่าพระเอกของพวกเรานั้นจะรอดหรือเปล่าหรือว่าจะต้องไปอยู่ที่ไต้หวันหรืออะไรยังไงนะคะหรือว่าจะได้อยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่นะคะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเอาใจท่านผู้นำนั่นแหละแน่นอนนะคะผู้นำของจีนก็คือคอมมิวนิสต์นะเพื่อนๆอ่าละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะท่านใดมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะรู้จักคุณโจอี้ถงไหมเอ่ยนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันว่าเรื่องไหนที่จำได้เนาะก็มีหลายเรื่องที่เธอแสดงคู่กับพระเอกฮอตๆอย่างที่เล่นอะไรนะกีฬาแบดมินตันใช่ไหมคะก็เล่นกับน้องลีโออูใช่ไหมล่ะแล้วก็มีเรื่องอื่นๆด้วยนะเพื่อนๆเอาละค่ะส่วนใหญ่จะเล่นเป็นเป็นเ, เรื่องราวความรักโรแมนติกของรักต่างวัยซึ่งผู้ชายจะอายุน้อยกว่าผู้หญิงอะไรเนี่ยคุณโจอี้ถงจะเล่นมาหลายเรื่องเหมือนกันนะคะเป็นเหมือนเหมือนพี่สาวที่โดนหลงรักอะไรประมาณนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ